น้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอ้ายบอกบ่แม่นสเปกว่าสั้นต้อง
เพลงกู
Hi ทุกคน ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ วันนี้เฮาจะมาเฮ็ด reaction เพลงไทย แต่ว่าอาจจะเป็นเพลงลูกทุ่งกันเนาะ เพลงนี้เนี่ยมีชื่อว่าอุตส่าห์ยืนเก๊กบ่แม่นสเปกว่าซั่น อุตส่าห์ยืนเก๊กบ่แม่นสเปกว่าซั่น นักร้องชื่อว่าบอลลี่ มังกรเนาะอืมเป็นของค่ายใดล่ะ มังกรดำสตูดิโอเนาะเฮายังบ่ได้เคยเบิ่ง เอ็ม วี เลยแต่ว่าเฮาบังเอิญไปพ้อใน YouTube เนาะเฮาก็เลยว่าเออสิมาเฮ็ด reaction ให้ทุกคนได้เบิ่งกันเบิ่งทรงก็สิแบบเป็นเพลงที่แบบสนุกสนานนะนะมื้อนี้กะไปเบิ่ง reaction เพลงนี้กันเลยไปตั้งใจเสมอ <laughs> บ่แม่นตั้งใจนำเสนอเลย
คือเก่าครับ
ป๊าดฟิลเตอร์แบบหน้าเนียนเวอร์ เดี๋ยว
น้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอ้ายบอกบ่แม่นสเปกว่าสั้นต้อง
เพลงกู
แค่ถึงก็ฮาแล้ว
น้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอ้ายบอกบ่แม่นสเปกว่าสั้นต้องเฮ็ดแบบใดอ้ายจังสิฮักกัน
อ้า
อยากสานสัมพันธ์กับเธอ
ว สาว น่ารักอุ้ยเกินคาดอ่ะโอ้ที่บอกว่าคือบอลลี่นี่ก็คือว่ามีจังซี่ปะโอเคเข้าใจละ
ก็ว่าแม่นแม่นแล้วล่ะก็ว่าแม่นคักแล้วล่ะสบตากันอยู่เสมอแม่นบ่ละฮึแม่นบ่ละฮึหรืออ้ายนั้นคิดแนวใดสิเฮ็ดจังใดดีล่ะ
มา
สิเริ่มจังใดดีล่ะอยากให้อ้ายหัวใจของน้องอยากจับจองสี่ห้องหัวใจของอ้าย
อีหยังเสือชมพู เอาไป
ยามเหงาบ่มีคนกอดยามคิดฮอดบ่มีคนเว้านำคิดว่าอ้ายเป็นขาประจำแต่โมเมนตัมบ่เป็นคือว่าน้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอ้ายบอกบ่แม่นสเปกว่าสั้นต้องเฮ็ดแบบใดอ้ายจังสิฮักกันอยากสานสัมพันธ์กับเธอมาตัวให้ฮักเอาความน่ารักมาอ่อยให้เพอที่ให้น้องเฮ็ดจังใดล่ะเธอได้แต่ยืนเฮ็ดหน้าเสลอย้อนเธอบ่ฮักกันโอ้ยก็ว่าแม่นฮักละเนาะก็ยิ้มปานนั่นละเนาะก็มันน่าใจละเนาะว่าแต่อายฮักการผัดว่าบ่แม่นสเปกทำไรคนโตเล็กๆจากมือหนึ่งได้นั่งสีเสกคอนใส่หัวอายนั้นย้าว
ปากแดงกว่าเฮาอีกเด้ โอ๊ย โอ๊ยตาย อะไร
ยามเหงาบ่มีคนกอด ยามคิดฮอดบ่มีคนเว้านำ คิดว่าอ้ายเป็นขาประจำ แต่โมเมนตัมบ่เป็นคือว่า น้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอ้ายบอกบ่แม่นสเปกว่าสั่นต้องเฮ็ดแบบใดอ้ายจังสิฮักกัน
โอ๊ย พระเอก เอา
อยากสานสัมพันธ์กับเธอมาตัวให้ฮัก เอาความน่ารักมาอ่อยให้เพอที่ให้น้องเฮ็ดจังใดล่ะเธอ ได้แต่ยืนเฮ็ดหน้าเสลอโอ้ยน้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอ้ายบอกบ่แม่นสเปกว่าซานต้องเฮ็ดแบบใดอ้ายจังสิฮักกัน
จังหวะแบบ โบ๊ะบะ เอา
อยากสานสัมพันธ์กับเธอมาตัวให้ฮักเอาความน่ารักมาอ่อยให้เพอสิให้น้องเฮ็ดจังใดล่ะเธอ
หมูเอาไปกินวะเถอะ
ได้แต่ยืนเฮ็ดหน้าเสลอย้อนเธอบ่ฮักกัน
โอ้ยทุกคนเราก็หาวนอนไปนำ โอ้ย โอ้ยตาย สิบอกว่า
น้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอ้ายบอกบ่แม่นสเปกว่าสั่นต้องเฮ็ดแบบใดอ้ายจังสิฮัก
<laughs> เป็นเพลงที่ดีเลยนะเป็นเอ็ม วี ที่แบบว่าฮาดีเลยอะเรารู้สึกว่า เราเบิ่งแล้วเราก็หัวไปนำอะนะเพราะว่าจังหวะเสียงของเรามันมีทั้งแบบจังหวะเสียงม่วนกับจังหวะเสียงที่แบบเปล่งเสียงออกมาตอนที่เราโดดน้ำอะทุกคนแบบฮาคักถ้าผู้ใดเคยแบบว่าใส่สิ้นเล่นน้ำเนาะก็สิแบบ
สานสัมพันธ์
คุมื้อนี้ก็ยังมีคนใส่สิ้นเล่นน้ำอยู่ว่าแบบว่าโดดลงไปปุ๊บแล้วแบบมันจะพองขึ้นมา
ก็ว่ามัน
<laughs> มันน่าฮาอีหลีแหมทุกคนโอ้ย ก็เป็นเนื้อเพลงที่แบบว่าเราไปแอบมักผู้ชายคนหนึ่งแต่ผู้ชายอ่ะประมาณว่าไปมักหมู่เลาแบบนี้นะแบบประมาณว่าหมู่ก็เอาไปกินแทนว่าเถาะตอนแรกนะที่ชื่อว่าบอลลี่เราก็
คิดแนว อยากให้อ้าย
บ่ได้คิดว่าเลาสิแบบเป็นเอ่อสาวสองแต่เราก็รู้สึกว่าเออเลามีความสามารถแรงเลยเดะแบบร้องเพลงก็ม่วนนะเล่น เอ็ม วี ก็คักนะเฮ็ดให้คนแบบสนุกสนานไปกับการเบิ่ง เอ็ม วี ของเลาเนาะอ่ะทุกคนมื้อนี้ก็เป็น reaction ของเราเนาะกับเพลงเอ่อ
บ่มี
อิหยังเกาะชื่อยาวยาวอุตส่าห์ยืนเก๊กบ่แม่นสเปกว่าซั่น
แต่โมเมนตัม
แค่ชื่อเพลงก็ฮาแล้วอะทุกคน อย่าลืมเข้าไปเอ่อไปเบิ่ง เอ็ม วี ของเรานำเด้อแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่ง reaction ของเราเด้อมื้อนี้ก่อนไปกะคือเก่าเนาะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเด้อจ้ามื้อนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบายจ้า
กับเธอมาตัว